ກັບສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນເດີ້ ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຫຼືວ່າຝັ່ງລາວ FC ທຸກໆທ່ານແນ່ ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ ຜູ້ຕິດຕາມແລະຜູ້ຮັບຊົມ ພີ້ເອົາມາໃສ່ຂ້ອງພີ້. ມື້ນີ້ກະພົບພໍ້ກັບຊ່ອງແມ່ຕ້າພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຍາມເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງມິດໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນ້ອງມິດໝານແລ້ວ ຄັ້ງແລກ ຄັ້ງແລກເລີຍ. ໝານແລ້ວ ໝານແລ້ວ.
ນ້ອງມິດພາມາລຸຍນ້ຳ.
ນ້ອງມິດພາມາລຸຍນ້ຳວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ລາດປາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານີ້ມັນເປັນຝາຍນ້ຳລົ້ນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ຝາຍນ້ຳລົ້ນທີ່ອັນກະໂຕະອັນທ່ານາແມ່ຕ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂ້າງນາແມ່ຕ້າເອງ. ອັນພໍ່ທ່ານຄຳແດງ ດວງມະນີວົງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ມາສ້າງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ເພິ່ນໄດ້ມາສ້າງໄວ້ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນຍັງພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ດຽວນີ້ເພິ່ນກະນິບພານໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ເພິ່ນກະຢູ່ທາງອັນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ອ້າວ ບ່າວມິດເຂົ້າໄປຍັງພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບ່າວມິດເຂົ້າໄປສົ້ນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ຂໍເຊີນຊວນພີ່ນ້ອງລີວິວທຳມະຊາດນ້ຳໂຕນຕາດພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ນ້ຳໂຕນຕາດທີ່ອັນຫ້ວຍໂມງພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະໄດ້ມາສ້າງໄວ້ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ປະມານ 5 ປີແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະໄດ້ມາສ້າງໄວ້. ຂ້າງຝັ່ງເບື້ອງນັ້ນກະຊິຂຶ້ນໄປນີ້ກະແມ່ນບ້ານນາຈານພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ແຕ່ວ່າຢູ່ຂ້າງເບື້ອງຊ້າຍນີ້ ຕົງກັບນາແມ່ຕ້າພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ອັນນີ້ກະອັນເພິ່ນເອີ້ນວ່າຫ້ວຍໂມງພີ່ນ້ອງ. ຫ້ວຍໂມງ. ອ້າວ ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບ່າວມິດໝານແລ້ວ ປາຄໍ່ວ່າຊັ້ນ. ອ້າວ ເອົາຂ້ອງໄປໂລດນະ. ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝານອີກແລ້ວ. ອ້າວ ໂຍນເລີຍພີ່ນ້ອງ ໂຍນ ໂຍນ ໂຍນ. ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ບ່າວມິດໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປາຄໍ່ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ ບ່າວມິດຫັກຄໍເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂ້ອງບໍ່ໄດ້ຖືໄປ. ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ້. ຜູ້ໃດຢາກຕຶກແຫນຳບ່າວມິດ ມາເດີ້ ມາເດີ້. ບ່າວມິດມາຕຶກແຫນ້ຳໂຕນຕາດພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳໂຕນຕາດຢູ່ຫ້ວຍໂມງພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ.
ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ก็เลยน้ำห้วยก็มากเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มาบ่ได้ เพราะว่ามันหลายคน จักสิเข้าแหไผแหยา ทางบ้านอาจารย์แน่ อ้าว มาอีกแล้วพี่น้อง บ่าวมิตร หว่าน 3 บาทได้สามโตพี่น้อง แต่ว่าโตนี้มันโตน้อย โตปลาขาวพี่น้องเอ้ย อ้าว พอดี พอดีปิ้งพี่น้อง ส่ำนี้พอดีปิ้งแซ่บ ปลาขาว ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ขอเชิญชวนพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะ มารีวิวเด้อ เข้ามาดูมาชมหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลีวิวทำมะชาดน้ำโตนตาดอยู่ห้วยโมงเฮาพี่น้องเอ้ย ผายน้ำล้น ผายน้ำล้นบ้านนาจานพี่น้องเอ้ย ฝีไม้ลายมือของพ่อท่านคำแดง ดวงมณีวงศ์พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้สร้างไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ใช้น้ำใช้ในพี่น้อง ยามปลูกยามฝัง ปลูกหมากพริกก็ได้อาศัยน้ำผายน้ำล้นเพิ่นได้มาสร้างไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้หดหมากพริกบ้านเฮา อ้าว พี่น้อง น้องมิตรเฮ็ดหยังอันนั้น หลิ้นน้ำว่าซั่น <laughs> น้องมิตรหว่านแหพี่น้องเอ้ย ตึกปลา ได้ไปละสามโตพี่น้องเอ้ย ปลาขาวสองกับปลาข่อโตหนึ่งพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ น้ำโตนตาดพี่น้อง เป็นตาม่วนหลาย มาเด้อ มาเด้อ มาหลิ้นนำเด้อ หลิ้นน้ำโตนตาดนำน้องมิตรเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ พี่ป้าน้าอา พ่อแม่ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน แนวใดแนวใดก็ขอฝากขอเหน็บนำเนาะ ฝากช่องน้องมิตรแน่เด้อ เบิดสุผู้สุคน ขอให้กดติดตามให้น้องมิตรผ่านกดไวๆ เนาะพี่น้อง สิผ่านกดแล้วก็สิได้ผ่านชั่วโมงเวลาไวๆ เพราะน้องมิตรมีรายได้กุ้มปากกุ้มท้องตัวเองเนาะ บ่หลายก็ดี พอได้ส่งตัวเองเฮียนหนังสือต่อไปให้มันได้จบ ม.7 พี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็หากะ ม.5 อีก 2 ปีพี่น้องจั่งสิจบเฮียน แนวใดแนวใดก็ขอให้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแน่เด้อ อ้าว หว่านอีกแล้วพี่น้อง อ้าว พี่น้อง น้องมิตรกำลังงุมอยู่ตอนนี้ งุมเบิ่งว่าซั่น มีปลาหรือบ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ถ้ารอลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง เอ้า น้องมิตรงุมแล้ว งุมแห งุมแห ได้หรือบ่ได้เด้อ ได้หรือบ่ได้ ซอมเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าว บ่เห็นหยังว่าซั่น บ่เห็นหยังพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายหรือได้หน่อย ถ้าซอมเบิ่งนำกัน อ้าว ว่าลงหม่องเก่าอีกแหละ อ้าว ลุ้น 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 พี่น้อง ลุ้น ถืกหรือบ่ถืก ถืกหรือบ่ถืก บ่เห็นหยังพี่น้อง ได้สามโตเท่านั้นบ่ น้องมิตรมาลัดปลาพี่น้องเอ้ย มานำกันสองคนกับแม่ ลัดปลาน้ำโตนตาดยามเช้าพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ โอ้ย เป็นตาม่วนหลายพี่น้อง อยากให้มันเป็นยามฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย อ้าว หมานอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว ปลาขาวว่าซั่น หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว อ้าว อ้าว บ่าวมิตรเพิ่นได้เลยพี่น้องเอ้ย ปลาขาว ปลาขาว หมาน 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 พี่น้อง หมาน ได้สี่โตไปแล้วพี่น้องเอ้ย หว่านลงที่เลิกๆ นะ หากะลงมาพี่น้อง ได้สี่โตพี่น้องเอ้ย ลงมาคราวเดียวได้สี่โตกะถือว่าโอเคแหละพี่น้อง ส่ำนี้กะหมานแหละ เข้าเบิ่งดูน่ะนะ ນ້ອງມິດໂຊສີມືອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ແຫສິໄປແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ນ້ອງບໍ່ເອົາເຂົ້າແຄມໆ ເອົາເຂົ້າແຫະໆທາງນີ້. ເອີ ນ້ຳຈັ່ງບໍ່ແຮງ. ເອີ ເອົາ ຢ່າປະຕິ. ບໍ່ເຫັນ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງມິດສິເຮັດຫຍັງເນາະບາດ. ຫຼິ້ນນ້ຳນຳນ້ອງມິດພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ໄປນັ່ງຂ້າງນ້ຳແຫຼະ. ໂອ້ ຫຼິ້ນນ້ຳເສີຍ. ເພິ່ນມ່ວນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ດົນໆ ຫາກະຝົນຫາກະສິຕົກນ້ຳມາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເມື່ອກ່ອນກໍບໍ່ທັນໄດ້ຕົກແຮງຈົນນ້ຳມາກປານນີ້. ຫາກະມື້ນີ້ຝົນສິຕົກນ້ຳມາກ ເພິ່ນກໍເລີຍລົງມາລາດປາພີ່ນ້ອງ. ມາລາດປາກະໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊອມເດີ້ แม่ต้าสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกัน ปลาบ่าวมิตรได้ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງ ປາຄໍ່ໂຕໜຶ່ງ ປາຂາວສາມ. ບ່າວມິດຈັດໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວມິດພາມາລຸຍນ້ຳອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ລາດປາວ່າຊັ້ນ ນັ້ນ ໝານໄປອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໝານອີກແລ້ວ ໝານອີກແລ້ວ. ເອົາມາພີ້ຕິ ຢ່າມັນປະຫຼຸດລົງນ້ຳ. ອ້າວ ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາຂາວພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໂຕເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແນ່ພຸ້ນ ພໍດີປີ້ງ ພໍດີປີ້ງພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນປວດແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປວດແລ້ວ. ຫັ້ນ ໂອ້ ຫວ່ານໂດເລີຍ. ຖ້າເບິ່ງຖ້າລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ບ່າວມິດກຳລັງກວດ. ໝານແລ້ວ ໄດ້ຫ້າໂຕແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຫ້າໂຕ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ວ່າບ່າວມິດສິໄດ້ຈັກໂຕ. ເລາະຢູ່ແທ້ນະ. ອ້າວ ได้ปลาขาวพี่น้อง พอดีปิ้งปลาขาวกับพี่น้องเอ้ย ปลาข่อโตหนึ่ง ปลาขาวสี่โต ถ้ารอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีดไปข้างในเลยพี่น้อง โอ้ ขวางแหแล้ว ขวางแหแล้ว อันนี้นะพะลานหินพี่น้อง ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตาดฮู ตั้งแต่พ่อแต่แม่ของแม่ต้าเพิ่นก็เอิ้นมาเลยว่าตาดฮู เอ้า หมานนี่แหละบ่นะ แน่ ฮะ อ้าว ปลาบู่พี่น้อง ปลาบู่ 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 อ้าว ปลาบู่พี่น้องเอ้ย บ่าวมิตรได้แล้วปลาบู่ ปลาบู่ ปลาบู่ หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมาน หมาน สิได้เมือปิ้งแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งนำกัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตาดฮูพี่น้องเอ้ย พะลานหินหน่วยนี้นะ มันเป็นถ้ำเข้าไปได้พี่น้อง ทางในนะ เป็นถ้ำเข้าไปเลิกๆ นี่นะ แต่ว่าน้ำน่ะบ่ได้เลิก แต่ถ้ำมันถ้ำเข้าไปน่ะเลิก พะลานหินหน่วยบักใหญ่ น้ำเซาะก็บ่ได้มีเจื่อนเลยพี่น้อง อันนี้ก็สายห้วยโมงพี่น้องเอ้ย ห้วยโมงนี่มันตกฮอดพู้น ฮอดพู้นแหละ ฮอดคลองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวมิตรลงต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งว่าซั่น ลัดปลาน้ำไหลมันแบบนี้ได้พี่น้อง รอเบิ่ง รอเบิ่ง หมานหรือบ่หมาน อ้าว บ่มีหยัง วางนี่เด้ นี่ นี่ นี่วาง หว่านใส่เบิ่งดูวาง อ้าว
ได้ปลาใหญ่
พี่น้อง บ่าวมิตรได้ปลาใหญ่
ได้ปลาใหญ่ได้นี่
ปลาขับคองพี่น้องเอ้ย
ปลาขับคอง
เอาเข้ามาให้ยังปล่อยแล้ว รอเบิ่งนำกันพี่น้อง รอเบิ่งนำกัน ວາງນີ້ເດ້ມິດ. ຮະ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ຖືກຫຼືບໍ່ຖືກ? ອ້າວ ບໍ່ເຫັນຫຍັງ. ມາຖ້າເບິ່ງນຳກັນອີກພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາຄໍ່ໂຕໜຶ່ງ ປາບູໂຕໜຶ່ງ ປາຂາວສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍປີ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງມາແປັບດຽວພີ່ນ້ອງ ໝານໆເລີຍມື້ນີ້. ນ້ອງມິດພາລຸຍນ້ຳ ຕຶກແຫລັດປາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກນ້ຳຫ້ວຍມາກ ນ້ຳມັນລົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳໂຕນຕາດ. ທາງນັ້ນກໍມາອີກແລ້ວຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ບັນນາຈານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກໜ້ອຍບັນນາຈານກະບໍ່ນ້ອຍປານໃດ ຊິລຸ້ນລາວຄາວດຽວກັບນ້ອງມິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ເພິ່ນກະຂວ້າງໄປແລ້ວ. ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວິທີຫາກິນແບບບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນຖ້າຝົນຕົກນ້ຳຫ້ວຍມາກນະ ຄືວ່າພໍໄດ້ອັນຫາກະພໍໄດ້ກິນເนาະ. ຕຶກແຫ ເຍືອງກົບເຍືອງຂຽດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະພໍໄດ້ກິນ. ບ່າວຕ້າເພິ່ນກໍໄປເຍືອງກົບມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂອງໜຶ່ງ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດມື້ນີ້ ເພາະວ່າຝົນຕົກເນາະ ທາງເປື້ອນໄປບໍ່ໄດ້. ທາງໃດພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາມ່ວນແທ້ໆ ປາດ ເປັນຕາຢາກຫຼິ້ນ. ສົມມຸດປຽບທຽບໃສ່ຄືຍາມຮ້ອນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນໃນນ້ຳນີ້ຊົງຊິມ່ວນເນາະ. ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຍາມຮ້ອນພັດຝົນບໍ່ຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຝົນຕົກໃນນີ້ພັດໜາວ ອາກາດເຢັນ ເພາະວ່າມັນຄຶ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງມິດກຳລັງເລາະຂຶ້ນມາ. ນ້ອງມິດປົດຫຍັງເນາະນີ້? ປົດໝາກຫີນ.
ມາໃຫ້ນ້ອງຂີດ
<laughs> ຢ່າໝາກຫີນມາໃຫ້ນ້ອງຂີ້ດູຂີ້ໄກ່. <laughs> ນ້ອງເອີຍ ອ້າວ ປາບູຂອງບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ນະ.
ເອົາມາໄດ້.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ປາບູ ເອົາມາໝ່ອງໃດນີ້ວ່າຊັ້ນ. ພໍ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝານອີກແລ້ວ. ອ້າວ ຕື່ມກັນ ຕື່ມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງໄປອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໝານອີກແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ປາຂາວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງມິດໝານອີກແລ້ວ.
หมานปลาขาวอีกแล้วว่าซั่น อ้าว ปลาขาวพี่น้อง เออ ปลาขาวกับไข่เด้พี่น้อง โห ปลาขาวมนพี่น้องเอ้ย ปลาขาวมน หมานหมาน ถ้าเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง ลุ้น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  น้องมิตรกำลังขว้าง
น้ำมันลง
ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง น้องมิตรหลิ้นน้ำ เกียมสิเมือแล้วว่าซั่น เบิ่งปลานำกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง น้องมิตรได้
ได้ปลา
ปลาบู่กับปลาข่อพี่น้อง ปลาบู่สองโต ปลาข่อโตหนึ่ง ปลาขาวห้าโตพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เมือเลยพี่น้องบาดนี้ ขอลาคลิปนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอลาคลิปและคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ก็ฝากกดติดตามช่องแม่ต้าแน่เด้อ แล้วก็ช่อง
ตามช่องน้องมิตรเด้อ ป้าลุง
ช่องน้องมิตรแน่เพิ่นว่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องมิตร ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านเข้ามาดูมาชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ต้าแล้วก็น้องมิตรนำพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดีเบิดสุผู้สุคนจ้า